วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับวันนี้วันจันทร์ที่ 13 ตุลาคมนะครับก็ใกล้จะส่งท้ายฟุตบอลทีมชาติแล้วนะครับเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลลีกก็จะกลับกันมาละนะฮะแน่นอนว่าหลายๆคู่หลายๆสนามเนี่ยก็มีพลิกล็อกกันเยอะนะในสัปดาห์ทีมชาติแบบนี้นะครับแต่ว่าก็เริ่มจับทางกันได้นะครับช่วงนี้ก็สามารถโกยกำไรกันได้นะครับเดี๋ยววันนี้มีตัวเน้นให้เหมือนเดิม2ตัวในกลุ่มสามารถกดรับในลิงก์ได้นะครับเอาละครับ9ตัววันนี้มาทวนกันทีละคู่นะฮะสรุปกันแบบกระชับเลยนะคู่แรกเวลส์กับเบลเยียมนะครับคู่นี้เนี่ยในกลุ่มเราจะจัดแจกเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมกันด้วยทายว่าใครชนะนะครับแล้วก็แจ้งกับทีมงานได้เลยนะฮะจากนั้นก็รอรับเสื้อฟุตบอลนะครับคือเวลส์กับเบลเยียมเบลเยียมเหนือกว่า 0.75 ทัศนะไปเวลส์ครับมองว่าเวลส์ไม่แพ้ เห็นได้จากการเล่นในบ้านของเวลส์พอเราเจอกับเบลเยียมเนี่ยแม้กระทั่งเบลเยียมในชุดที่ดีกว่านี้นะครับชุด peak ๆเนี่ยก็ไม่สามารถชนะเวลที่บ้านได้3ครั้งแล้วนะครับมาเยือนที่นี่เบลเยียมไม่ชนะเลยมองว่าเบลเยียมค่อนข้างมีปัญหาและเจอเวลทีไรโดนเวลยิงตลอดเวลเนี่ยยิงเบลเยียมมา7เกมติดแล้วนะครับคือเบลเยียมจะมาเล่นแผนไหนเวลเจาะได้หมด ประเด็นเนี้ยมันทำให้จุดนี้แหละครับมันทำให้เบลเยียมชนะยากเพราะว่าเม็ดหนึ่งไม่พอต้องยิง2เม็ดเผลอๆได้เฮแค่ครึ่งเดียวบางทีไม่ผ่านเรทด้วย ทั้งหมดทั้งมวลครับน่าเชียร์เวลส์ครับ ซูดานใต้กับโตโกบอลแอฟริกาคัดบอลโลกนะครับเกมสุดท้ายตกรอบกันทั้งคู่แล้วแต่ว่าโตโกเกรดบอลดีกว่าเยอะนะครับน่าจะบุกไปชนะได้เห็นได้จากเรทที่เปิดออกมากำลังสวยเลยนะครับดูแล้วน่าจะชนะได้แบบ สบายๆครับไอเชียร์โตโกนะฮะตูนิเซียกับนามิเบียครับตูนิเซียเหนือกว่า 1.25 น่าเชียร์นามิเบียที่ยังมีแรงจูงใจแล้วก็ยังมีลุ้นอยู่ตูนิเซียมีปัญหาพอเราเจอนามิเบียไม่ชนะเลยสำหรับตูนิเซียนะครับดูแล้วนามิเบียเขามีแผนในการเล่นที่จะรับมือกับตูนิเซียได้เรทมาแพงไปครับเชียร์ทีมเยือนได้ แคเมรูนกับแองโกลาแคเมรูนยังมีลุ้นอยู่นะครับต้องชนะครับวันนี้ 1.5 แต่เรทมาแพงไปเพราะแองโกลาเจอแคเมรูนแองโกลาก็ไม่เคยกลัวเลยเจอกัน5หนแพ้ครั้งเดียวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเกมนี้แองโกลาน่าจะสร้างปัญหาให้กับแคเมรูนได้พอสมควรหากแพ้ลูกเดียวให้เชียร์แองโกลานะครับมอริเชียสกับลิเบียครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เรทมาเวอร์เกินไปครับลิเบียบุกไปเหนือกว่า1ชั้นเพราะว่าในทางปฏิบัติเนี่ยตกรอบกันหมดแล้วถึงแม้ลิเบียจะมีลุ้นแค่ในทางทฤษฎีครับแต่โอกาสจะชนะ10ลูกมันเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นคู่นี้เชียร์มอริเชียสครับมาตรฐานไม่ค่อยหนีกันมาก ไอร์แลนด์เหนือครับเยอรมันครับเยอรมันเหนือกว่า 1.5 เป็นตัวเน้นครับคู่นี้เดี๋ยวจัดให้ในกลุ่มนะเป็นตัวที่มั่นใจที่สุดเลยแล้วก็สวีเดนเจอกับโคโซโวครับสวีเดนเหนือกว่า 1.5 ตอนนี้สวีเดนยังไม่มั่นใจบอลที่ไม่มั่นใจเนี่ยนักเตะหลายๆคนเก่งๆก็จริงครับยิงนกตกปลากันไปหมดเลยครับแล้วก็เรทต้องบังคับชนะ2ประตูเจอกับทีมที่ตอนนี้อยู่อันดับ2ด้วยโคโซโวถึงแม้ว่าชื่อชั้นจะเป็นรอง แต่วินัยในการเล่นดีกว่าครับดูแล้วเกมนี้จะมาเน้นเกมรับและหากแพ้แค่ประตูเดียวก็เชียร์โคโซโวได้เลยครับ สโลวีเนียกับสวิตเซอร์แลนด์ครับสวิตเหนือกว่า 0.75 ใส่สวิตครับเป็นบอลแพ้ทางกันอยู่แล้วนะแล้วสวิตตอนนี้อยู่ในจุดที่เก่งกว่าหลายๆปีที่ผ่านมามากครับดูแล้วน่าจะชนะได้แบบไม่ยากครับอาจจะเม็ดหนึ่งให้เชียร์สวิตเซอร์แลนด์ได้ครับ แล้วก็ไอซ์แลนด์กับฝรั่งเศสเป็นตัวเน้นประจำวันนะครับคู่นี้ฝรั่งเศสเหนือกว่า2ชั้นเดี๋ยวทำได้ไม่ได้เดี๋ยวจัดให้ในกลุ่มสำหรับตัวที่มั่นใจแบบนี้นะครับ และนี่คือทั้งหมดครับ9คู่ประจำวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับ